ผมออกเดินทางไปกับรถคันใหม่ Volkswagen Tiguan สองจุดศูนย์ ที ดี ไอ เพื่อไป camping กับสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่มีวิวเป็นภูเขา และจุดกางเต็นท์ที่มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ ก่อนเริ่มเดินทาง การเอาอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการ camping ใส่เข้าไปในรถ ซึ่งรถคันนี้เป็นไซส์ขนาด crossover ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนัก เพราะเจ้ารถคันนี้มีฟังก์ชันที่สามารถพับเบาะให้ราบลงไป โดยที่เราสามารถขนอุปกรณ์ที่เราจะเอาไป camping ได้อย่างครบถ้วน เมื่อเก็บสัมภาระเรียบร้อยเราก็เริ่มออกเดินทาง จากที่พักไปลานกางเต็นท์ระยะทางร้อยกว่ากิโล ใช้เวลาในการเดินทาง สองชั่วโมงนิดๆ เพื่อไปยังจังหวัดสระบุรี กับเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวกับที่เราไปภูย่างเสือ จากวิวเมืองสู่วิวชนบท ที่ใกล้กับธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งขับมาได้ไม่นาน เราก็มาถึงกับลานกางเต็นท์ P and N Valley Camp เมื่อขับรถเข้ามาในลานกางเต็นท์ ก็มีเจ้าหน้าที่อธิบายให้เราว่าจุดที่เราจองควรขับรถไปตรงไหน และจอดรถตรงไหนได้บ้าง ซึ่งต้องบอกว่าจุดที่ผมจองไว้ เป็นจุดที่มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ เพราะเป็นจุดที่สามารถกางเต็นท์ได้เพียงเต็นท์เดียว ซึ่งขนาดของเต็นท์ก็มีขนาดที่ไม่เกิน สี่คูณสี่ เมตร เมื่อถึงที่ที่เราจองไว้แล้ว อันดับแรกเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราขนมาใส่ในรถ เพื่อขนไปที่จุดกางเต็นท์ หลังจากนั้นก็เป็นเวลาของการ camping
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.
สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ camping เป็นครั้งที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ P and N Valley นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีเนาะ แล้วก็ขับรถมาจากที่เห็นก็คือประมาณ สอง ชั่วโมง ตอนนี้ก็ทำการกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์รีวิวเสร็จเรียบร้อย ปูที่นอนเสร็จ แล้วก็จัดทุกอย่างเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำอาหารกินกันนะครับ ณ ตอนนี้มันเป็นเวลา หกโมงแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ดีตรงที่อากาศมันค่อนข้างที่จะเย็น เพราะตั้งแต่ที่ขับรถมานะก็จะเห็นว่ามันจะมีฝนตกแล้วนะครับ ทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นเย็นสบายเนาะ ก็กางเต็นท์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บนึงก่อนครับ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านทำกับข้าว วันนี้มีเมนูอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ เดี๋ยวดื่มเครื่องดื่มอะไรเย็นๆสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวให้แม่บ้านเนี่ยทำกับข้าวไว้ แล้วเดี๋ยวมีเมนูอะไรก็มาว่ากันอีกทีนึงนะครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรแบบพิเศษไหม
ไม่มีอ่ะ อุ่นกับข้าว
<laughs> รู้สึกว่าแม่บ้านนะที่ขี้เกียจทำกับข้าวนะครับ ต้องบอกว่าซื้อกับข้าวสำเร็จรอไว้
ข้างล่างยังเป็นยูนิฟอร์มทำงานเลยค่ะ
<laughs> ฮะ ดูจากชุดชุด camping แม่บ้านนะครับ
อืม
เปลี่ยนแค่เสื้อเนาะ กางเกงยังเป็นกางเกงทำงานเพราะว่าวันนี้แม่บ้านทำงานครึ่งวันนะครับ
ใช่
ก็ไปรับที่ทำงานมาแล้วก็มา camping นะครับ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆกับ
ใช้ชีวิตเขาเรียกอะไรนะ
บรรยากาศไปก่อน
ใช้ชีวิตอย่างชิลอ่ะ
คือวิวที่นี่เนาะ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นเป็นเขา ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูว่าจุดที่เรากางเนี่ยมันเป็นโซนไหนอะไรยังไง ส่วนห้องนงห้องน้ำก็อาจจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีท่านอื่นแบบรีวิวเยอะแล้วเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่า
ที่ห้องน้ำสะอาดยอมรับ
อืม สดชื่น จริงๆแล้วผมอยากได้ลานที่เป็น เขาเรียกว่าลานลานหิน แต่พอมาดูจริงๆอะลานหินมันก็มันก็สวยนะแต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าใครต้องการกางตรงนี้นะมันจะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างจะ private หน่อยค่อนข้างส่วนตัวหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ กางได้แค่เต็นท์เดียว คือเจ้าของบอกว่าถ้าจะกางจุดนี้ก็ขอให้เต็นท์ที่ขนาดไม่เกินสี่คูณสี่เมตรเพราะว่ามันจะ มันจะไม่ไม่อึดอัดไม่คับแคบไปเนาะก็ประมาณนี้กางคนเดียวได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบกันครับ หกโมงแล้ว โอเคครับผม นะครับเราก็จะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับหันหน้าออก โดยที่วิวข้างหลังนี้จะเป็นวิวเขา ตรงนี้นะครับมันจะติดกับบ้านเนาะมันก็จะเห็นเป็นบ้านด้วยแต่ถ้าเราเรานั่งแล้วหันหน้าออกไปเนี่ยเราก็จะ ตอนเช้าเราก็จะเห็นแบบเป็นวิวเขาได้นะครับ ถ้ามองออกไปด้านหน้า จะเห็นด้านไกลๆตรงนู้นครับก็จะเป็นเป็นลานหินเนาะก็จะมีพี่ๆสาย camping มาด้วยนะครับถัดจากลานหินนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำเนาะก็คือถ้าสมมติว่าแคมป์ใกล้ๆลานหินเนี่ยจะเดินเข้าห้องน้ำสะดวกแต่ถ้าจากจุดที่ผมกางเนี่ยมันก็จะ เดินไม่ไกลมากนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรสองร้อยเนาะประมาณสองร้อยเมตรก็ไม่ได้ไกลมากนิดเดียวเองเดินสะดวกได้นะครับ ตรงนู้นนะครับมันจะเป็นจุดที่ เราสามารถที่จะเอาจานไปล้างได้นะครับตรงนู้น ก็จะเดินไม่ไกลนะครับประมาณสักร้อยเมตรเนาะ ถัดจากลานจอดรถเข้าไปตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าตรงนู้นจะมี ห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับว่าห้องน้ำเป็นประมาณไหนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับจะเห็นว่าห้องน้ำเนี่ย แบ่งเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายค่อนข้างชัดเจนนะครับถัดจากทางเข้านะครับก็จะมีสำหรับถ่ายเบาสำหรับผู้ชายเนาะมีที่ให้เราครับล้างหน้าสามที่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ห้องนะครับ ก็จะเห็นว่า ห้องนี้ กับ ห้องนี้ก็จะเป็นสำหรับถ่ายหนักส่วนห้องนี้กับห้องนี้ก็สำหรับอาบน้ำนะครับจุดที่เรากางเต็นท์นะครับจะเห็นว่าจุดที่ผมกางเต็นท์รวมถึงห้องนงห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็บรรยากาศก็ก็จะร่มรื่นเนาะ ร่มรื่นเป็นลานที่ผมกางคือเป็นลานแบบหญ้าเขียวๆนะครับก็ด้วยวันนี้มันร่มรื่นด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามุดมาตอนร้อนๆมันก็คิดว่า ก็คงจะร้อนแหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีร่มอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีเป็นร่มไม้นะครับให้ ให้เราได้มีร่มนิดหน่อยแล้วก็ลมพัดค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับก็ประมาณนี้ ระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจแล้วก็ดูบริเวณโดยรอบของลานกางเต็นท์เนาะก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม่บ้านเริ่มประกอบอาหารสำหรับการ camping มื้อนี้นะครับเมื่อเราเดินสำรวจเสร็จแล้วเราเดินทางกลับมาถึงเต็นท์ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มกินอาหารเย็นกันครับ ตอนนี้แม่แม่บ้านก็ทำกับข้าวเรียบร้อยนะครับ ไม่ทำข้าว อุ่นกับข้าวใช่ไหม
ใช่
อืม
กินกันสองคนทำกับข้าวไม่ไหวหรอก
ในบ้านที่ทำกับข้าว เมนูที่เรากินก็มี อันนี้คือหมูกรอบ
แล้วป่ะ
อะไรอะ ผัดเผ็ดเอ้ย
ตั้งแต่เรา camping มาเนี่ยครั้งแรกที่เรากินข้าว
อืม ใช่ ปกติจะกินอะไร
มาม่า
กิน
ไม่มาม่าก็หมูกระทะ
เออ มาม่า หมูกระทะ
อืม
แล้วก็เป็นแบบชาบูเนาะ อันนี้คือเป็นข้าวครับ ก็เป็น พริกแกงหมูกรอบ
อืมต้มแซ่บ
อันนี้พริกแกงหมูกรอบนะครับ ส่วนนี้คือมันต้มแซ่บเนาะ
อืม
อืม แซ่บกระดูกอ่อนใช่ไหม
อืม ต้มแซ่บเนื้อ
อร่อยต้มแซ่บเนื้อ อืม น้ำ ก้อนเป็นไงบ้าง
อันนี้ผัดเผ็ด
อีกเมนูเป็นอะไร
ผัดเผ็ด
เห็ดเหรอ
อืมเห็ดฟาง
เห็ดฟางไหนลองชิมดิ ถามว่ารสชาติ รสชาติก็อร่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่า ซื้อจาก ซื้อจากร้านค้านะครับ จริงๆตั้งใจว่า จะจะย่างทำเป็นแบบ เป็นผัด เพราะว่ามีกระทะ แบบย่างคอหมูย่างด้วยเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้แม่บ้านบอกอยากมามาชิวๆ ก็เลยซื้อกับข้าวมาเองนะครับแต่จริงๆเตรียมหมูด้วยเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่เนาะ มันก็ไม่ได้แบบมีรายตายตัวว่า เรามาแคมป์เราต้องทำกับข้าว เราต้องทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ จริงๆ แคมป์ก็คือเรามาใช้ชีวิตที่แบบเป็น outdoor เป็นแบบธรรมชาติเนาะแล้วก็ สัมผัสกับบรรยากาศอะไรพวกเนี้ย กับข้าวก็แล้วแต่ซื้อกินเองกินเองก็ได้แล้วแต่เพราะมันสุดท้ายมันอยู่ที่ ว่าเรามาอยู่อยู่ในแบบไหนเราอยากมามาแคมป์มาใช้ชีวิตกลางแจ้งกับบรรยากาศธรรมชาติที่เราอยากได้อะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็นั่งกินไปแล้วก็ ตอนนี้ลมลมพัดอยู่ด้านนี้ลมพัดมาด้านข้างขวาเนาะ ก็กำลังเย็นเลย ตอนนี้หกโมง ไม่มียุงเนาะ ใช่ไหม จริงๆแล้วมันจะติด ตรงนี้มันจะเป็นบ่อน้ำที่เขาขุดไว้เนาะตรงที่ใกล้ๆกับลานหินนะแต่ก็ยังไม่เจอยุงนะเดี๋ยวดึกๆก็ค่อยมาอัปเดตทีนึงว่าจะเจอยุงหรือเปล่านะโอเคก็นั่งกิน อาหารอร่อยๆไปก่อนครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มห้าสิบแล้วนะครับต้องบอกว่าที่ P N N Valley Camp เนี่ย เขาจัดโซนค่อนข้างดีเนาะมันก็จะมีหลายๆโซนนะครับ ที่ทางเข้าก็มีโซนหนึ่งแล้วก็ตรงผมโซนหนึ่งมีลานหินมีลานข้างบนคือเขาแบ่งโซนหลายๆโซนเพื่อที่ว่า มันจะได้เหมือนกระจาย ทำให้สมมติว่าเวลาแคมป์เนี่ยเราก็จะมีมีพูดคุยมีกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยว่าพอแต่ละโซนมันห่างกันมันก็เลยให้ความเป็นส่วนตัวฉะนั้นมันก็จะไม่มีแบบแบบเสียง เต็นท์ อื่นๆหรือว่าแบบโซนอื่นๆมามาแบบทำให้ ความเป็นส่วนตัว มันจะหายไปนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในโซนนั้น แล้วโซนนั้นก็มีหลายๆหลายๆหลายๆแคมป์หลายๆคนที่มาแคมป์ด้วยกันก็อาจจะได้ยินบ้างนะครับแต่ถ้าแต่ละโซนเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเออมีความเป็นส่วนตัวนะ โดยเฉพาะที่ที่ผมกางตรงนี้นะอันเนี้ยมันก็คือ มันอย่างที่บอกมันเป็นจุดเดียวที่สามารถที่จะกางได้นะครับจะไม่สามารถมีคนอื่นกางได้เลยมันก็จะได้ความรู้สึกว่าเรามาแคมป์ด้วยพื้นที่ส่วนตัวมีความสงบ เราก็ได้ได้แคมป์ด้วยความสงบได้พักผ่อนได้เต็มที่เลยก็คุณจะนั่งพูดคุยกันมุดถ้าเรามา สมมติเต็นท์ใหญ่ๆตรงเนี้ยสี่คูณสี่อ่ะมันก็จะมีเต็นท์ที่นอนได้สี่คนเนี่ยมากันสี่คนเนี่ย มีการนั่งพูดคุยเปิดเพลงเบาๆอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้กระทบหรือรบกวนกับโซนหรือว่าคนที่มาแคมป์เนาะแต่ว่าเราก็ต้องเคารพในส่วนของของกฎกติกาแล้วกันว่าคือเราจะไม่เปิดดังเพื่อรบกวนคนอื่นไปแล้วก็หลังสี่ทุ่มเราก็จะงดใช้เสียงนะแต่ว่าโดยด้วยด้วยบริเวณตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันก็ค่อนข้างดีโอเค นะครับก็ชอบตรงที่ที่มันมีความเป็นส่วนตัวมันสงบดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะแบบ กำลังดีนะ ไม่ได้มีลมพัดโชยให้รู้สึกว่าเย็นเย็นแบบเย็นสบายอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่ อากาศมันก็ไม่ร้อนคือวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยแต่ไม่รู้ว่าอากาศที่ร้อนเนี่ย ได้ยินเสียงไหม ฮ่าฮ่า อะแอ คือมาต่อ ด้วยวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนอากาศค่อนข้างแบบดีหน่อยแต่ว่าก็ ก็ยังรู้สึกเหนียวตัวบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันมันหน้าร้อนเนาะแต่ว่าพอเริ่มเย็นแล้วเนี่ย มันจะมีลมพัดแบบอ่อนๆมาเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะที่เนี่ยมันอยู่สูงเลยขึ้นมาอีกเพราะเราสามารถมองเห็นเขาด้านหลังได้แบบได้แบบโอเคเนาะก็คือเป็นแบบเป็นเนินต่ำขึ้นมามันก็ทำให้ ไม่ค่อยมีแมลงหรือไม่มียุงให้กวนใจเลยนะครับก็ถือว่าโอเคดีนะ มีความส่วนตัวไม่มียุงไม่มีแมลงให้กวนใจ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพักผ่อนเข้านอนแล้วเดี๋ยวมาจะดูว่าว่ากลางคืนมันจะเป็นยังไงบ้างแต่แต่ถ้าสมมุติว่านั่งผมนั่งข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็เออ ให้ความรู้สึกเย็น คิดว่ากลางคืนอะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นอากาศประมาณเนี้ยคิดว่ากลางคืนก็น่าจะค่อยๆอากาศก็น่าจะอุณหภูมิค่อยๆลดลงน่าจะเย็นสบาย แทบไม่ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง เช้ามาพร้อมตื่นมาตอนเช้าเนาะพร้อมกับอากาศที่แบบ ที่เย็น เช็คดูอุณหภูมินะครับตอนเช้า ยี่สิบสี่ องศา ตอนแรกที่เริ่มแบบเข้านอนอะประมาณสี่ทุ่มใช่ไหม ก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์เรื่อยๆนะ แล้วก็เปิดพัดลมแบบเบอร์หนึ่งเบาๆนิดหน่อยให้อากาศมันโฟลว์ พอสักพักเนี่ยเริ่มแบบ ง่วงแล้วนอนจริงจังประมาณห้าทุ่มเนี่ย อากาศแบบเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ค่อยเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่แน่ใจว่าช่วงกลางดึกอ่ะ มันเริ่มเย็นเลยต้องเอาแบบผ้าห่มมาแบบห่มตัวนิดนึงเนาะ ก็เป็นอากาศที่แบบ โอเคดีนะครับ สดชื่นเย็นสบายเหมือนนอนห้องแอร์เลยแต่ว่าเราก็ได้อุณหภูมิที่มันอุณหภูมิที่แบบเย็นเหมือนห้องแอร์จริงแต่ว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็ความสดชื่นเป็นธรรมชาติดีครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแต่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นแต่ทางทางด้านหลังก็คือทางหน้าเต็นท์ออกมาเลยนะครับ แต่คิดว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้นะ พระอาทิตย์ก็น่าจะ คิดว่าน่าจะขึ้นประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแหละ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศยามเช้ากันครับของที่นี่เนาะ P and N Valley Camp ครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนกับการ camping ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพและได้มาสัมผัสกับอากาศและธรรมชาติเพียงเท่านี้ก็เติมเต็มพลังงานในร่างกายได้พอสมควรแล้วพบกันใหม่ในการออกเดินทางในทริปหน้ากับ Gong Journey